ตอนแรกแม่เห็นเลขยัง
เลขนี่เลข 8 นี่ อันนี้เลข 6 นี่คุลงเบิดบ่แฮง
86 68
เฮ็ดสองโตเลย ตัวกลางบ่เห็นซ้ำ เปื่อยไปเลย อันนี้นี่ เลข 6 เลย นี่ก้นเลข 6
มีมา มีเบิ่งตัวเลข ไอ้น้อง
บ่อยู่ดอก
หึ แม่นะว่าบ่อยู่บ่
บ่อยู่ สิไปทำงาน ได้ยินเรา
เอ้า ทำได้บ่สัตว์แม่ มือละสั่นนะ
ได้
ทำงานอยู่ไส
เฒ่าแก่เก่า
เฒ่าแก่เก่าแล้วสิเอา
เฒ่าแก่เก่าว่าหลังสงกรานต์ไป ถ้ารอขึ้นสู้ขึ้นมา ถ้านักเรียนเขาเจ้าปิดเทอมเลย
เอา เราเฮ็ดเวียกหยังอยู่พุ้น คือว่าเราสิไปเฮ็ดได้ เบิ่งละสั่นแบบนี้
อันนั้นเฒ่าแก่เก่าอยู่หลายปีแหละ เขารับมาได้
เฮ็ดเวียกหยังเราเฮ็ดนะแม่
เฮ็ดเกี่ยวกับพวกอันนั้นนะ เฟอร์นิเจอร์พวกนี้
เฟอร์นิเจอร์
เฟอร์นิเจอร์
เกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์ เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานนี่บ่ นี่ได้แล้วก็เพิ่นก็เอา เพราะเป็นคนเก่า
ก็ถามมันอยู่ ถามมันว่าเฮ็ดซ่าปานนี้เขาคือเอาบ่หำ ถามมัน เขาเอาเด้อเอื้อย อันมันว่าเขาบ่ได้ติ
กราบสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเบิดสุสุสุคน กะยินดีต้อนรับช่องสาวบุญบ้านนาอีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย โดยมาพบมาพ้อในมื้อนี้เนาะ ทางศูนย์ก็ได้เดินทางเข้ามาเยี่ยมทางอ้ายอาจพ่อพี่น้องเอ้ย กับแม่เอียงเกาะ แม่ยังเราเว้าชื่อเรานะ
เราบอกอยู่ ลืมซะ
โดย แต่ว่าเพิ่นได้ซื้อที่ใหม่แล้วพ่อพี่น้องเอ้ย ทางเพิ่นย้ายมาอยู่หม่องเก่าหรือเพิ่นย้ายมาอยู่หม่องใหม่หรือว่ายังอยู่หม่องเก่าเนาะ ตอนนี้เฮากะเข้ามาหม่องใหม่เลยพ่อพี่น้องเอ้ย เข้ามาเบิ่งที่ในทางบอดีกะได้ทางน้ำสร้างหรือว่าทางก๊อกให้เพิ่นแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย ก็ได้ยินข่าวแว่วๆว่าเพิ่นสิย้ายมาอยู่พี้เนาะ เลยมาทางพี้มาเบิ่งที่ใหม่ก่อน ถ้าบ่เห็นเพิ่นกะ เฮ้ย บ่แม่น แม่นเอื้อยแล้วบ่นั่นน่ะ คิดว่าถ้าบ่เห็นลาวแล้วก็สิไปที่เก่าอะ ได้ว่าต้องมี เอ้ย ฝนตกซ้ำ
มือไปแล้ว
ดมมุบลงนี่ ห่วย หางานให้อาจอีกแล้ว เรียบร้อยบัดนี้
โอ้ เพิ่นได้ขันเพิ่นแต่ง <coughs> เจ้าน้ำบ่
หึ
ขันแต่งเจ้าน้ำบ่
ขันแต่งเจ้าน้ำ หรือว่าขันแต่งเพิ่นสิมาอยู่บ่จักบ่ตรงนี้ เนาะ มีขันมีหยังเรียบร้อย แม่นผู้ใดลืมเอ็มร้อยนี่ บ่กินเอ็มร้อยบ่นี่ โอ้ โอ้ย ขวดเปล่าเนาะ ที่ดอกกระเจ้าลืมเอ็มร้อยสิดอก มีคันห้าคันแปดอันนี้ อ๋อ เบิ่งตัวเลขก่อน อ่ะแปลเอาเลยเนาะมีแต่มุดนี่แหละแล่นแซวๆไปพี่น้องเลย มุดห้าสี่ อยู่ใส่เนาะบาทนี่ เบิ่งแบบไรก็แม่
จักเห็นแต่เด็ก
จัก แม่เราบอกว่าให้เบิ่งอยู่ข้างๆเราอะ โอ้โดยสบายดี อ้า
โอ้ยนี่แน่ โอ้ยลุ่มหมดเลยนะเบิดแล้ว
ฮะ
เห็นแต่เลขแปดตัวเดียวบาดนี้
ใช่
พี่
โอ้
นี่เห็นแต่แปดตัวเดียวบาดนี้เอา
แล้วเฮาจึงว่าเฮาหาบ่เห็น
เอ้ย ตัวนี้
อะไรไม่เห็นได้ยัง
เลขนี่เลขแปดเนี่ยนี่เลขหกนี่คุลงเบิดพอแหง
8668
เอ๊ะแต่สองตัวเลยตัวกลางบ่เห็นสำเปื่อยไปแล้ว อันนี้นี่ เลขหกเลยนี่ก้นเลขหก
มีมามีเบิ่งตัวแรก เอออันนี้จะแต่งเฮิงอะไรนี่นะ
แต่มือเศร้านี่แหละอันนั้นผม
โอ้แต่งมื้อเช้านี่
แต่มือเศร้าเลยมางตูบไม่สิมางสิปุกตูบนี่
โอ้สิมาขออยู่เพิ่นน้ำเพิ่น โดยได้มั่งได้มาแต่งกันห้า
แต่งกันหาขอเพิ่นให้ย้ำให้เพิ่นย้ำพี่บ่อนหันเฮา ขออนุญาตบัดครับเฮาก็นั่งก็นอนเฮาลางเทื่อเฮาก็ ขี้หมูขี้ไก่เนาะขี้เหนียวไปนำมือละ
เห็นว่าถือหัวถึงหางเพิ่นเนาะ
แม่นก็จะอยู่ดีไม่แห้งแต่ว่า
อืม ก็เลยเบิ่งเบิ่งฟังนี่บ่เห็นนะจานทุ่มบ่เลย
บ่แล้ว บ่แล้วแต่เช้า
คุเลยเห็นแต่เลขแปดไปพี่น้องเลยไปเจออยู่น่ะ
นี่มันทั้งเทิงตัวกลาง
ของเทิงนั่นก็เป็นเลขหก อ๋อ8668เด้อ ใครมีหน้าขายหน้ามีเฮือนขายเฮือนบ่มีหมองอยู่บาทนี่
โอ้ยมึงอยู่กับสิเดือดร้อนนี่เด้อเนาะ
อีเลยเนาะบ่ยาว
ก็มีสังกะสีนี่
ไปซีมากแล้วดิ
โอ้สิมั่งมั่งหม่องเก่าแล้วมาอยู่นี่บ่ อ๋อ
เอาพวกถูกอยู่นี่แหล้ว
เธอใส่อ่ะ
มือ
เมื่อพุ่น
มือพุ่นกินข้าวบ่เดี๋ยวนี้
อ๋อ เตียงน่ะมาจังได๋ซะแม่นี่
แบกมาหามมา
บ่
จ้างเขาหามมา
โอ้ ดูว่าชุมเจ้าหามมาเองนะ
บ่แล้ว จ้างเขาไปในบ้านวานนี่
เอามาเมื่อวานนี้
มาคืนนี่จ้างเขา
โอ้
จ้างเขาหามมา
โอ้ย เบิ่งดูน้ำนะว่าทงมี ว่าสิลองสูบเบิ่งแห้งอยู่บ่น้ำนี่
นั่นนี่มันล่มมันจะ
ขุดได้เนาะ ต้องหาไม้มาห้องหม่องเหยียบนี่เนาะ ว่าโท ลมวาบเลย
มันบ่ย้ายมาจากเทื่อก็สิบ่ได้เฮ็ดและเวียกนี่ก็สินั่งเฝ้าแต่ตูบน้อย
ฮะ
ว้าก็สิบ่ได้ม้างซะก็สิเมื่อคืนนี่ลมมันสิเว้าบ่มันสิเอาไปก่อนแล้วเอาปุ๊กพี่ซะ
เออ
อ๋อ
คิดว่านะ
อย่ามันหุบไปเลยเดี๋ยวเพราะงั้นเนาะ
โดยก็มาปุ๊กพี่ซะเขาก็เฮ็ดต่ำๆเอาบัดนี้มันยกไปอีกไปแฮงสิไปงมอยู่หั่นบ่เช้าจักเทื่อ
แม่น
ก็เลยฮุบมาพี่ซะ
มาอยู่พี่มาที่อยู่ที่ของเขาเองเลย
เลย
นี่เอาไม้ตัวนี้ไปห้องน่ะ
นี่เนาะ
แม่น
ลองสูบมันก่อน
เหยียบ
ปึ๊บ
เอ้าบ่อันนั้นเนาะ น้ำก็สิตื้นอยู่มอนออกแห้งเนาะ
แม่น จังเม็ดนี่แม่
บ่ฮู้คือกันใด มืออนาถไปหาหมอมือเขามาทางหน้า
เจ้าไปหาหมอ
ไปหาหมอมือหมอเสีย
เป็นยังไงไปหาหมอบ่สบายบ่
โอ้เป็นจะพุ่นเลย แต่กระตาก็บ่ได้เห็นหุ่งเลยงมเท้าๆเด้ออัน
จะต้องเอาคาดกาดดิฉันอันกวด
เห็นอยู่บนหักมันเห็นแบบบ่แจ้งนะ
ขนาดกับงูเหี่ยวและสิอันน่ะ สิปึกต่อยมือ แบบนี้ กวดเนาะ
แม่น
ต้องไม่ไปที่กวดแม่เลย เจ้างมท่านหน่อยขี้เกียจต่อนี่ก็ไปนอนเมื่อนอนห่างไห้แล้ว
อืม
สิปุกอยู่หม่องนี้บ่เลย
ปุ๊บมันสิเกะกะตัวนั้นหั่นเพิ่นสิเฮ็ดหยังก็อย่าเพิ่น
เพื่อบางทีเพิ่นอันน่ะมีงบตั้งเสาเทคานเนาะ
เอออันนี้เฮาก็มาอยู่แจนี่ละยาเพิ่น
อยู่เจพี่ ต้องเอาจำเจเพิ่นบ่
เอานี่แหละ
เอานี่เลย โอ
ปล่อย้เฮ็ดหยังก็อย่าเพิ่น
เอาไม่แม่งัวต่อเดี๋ยวบ่ได้งัวอะไร
อืม
เพราะว่าสิไปที่เก้าได้ยินว่าเจ้าได้ยินว่า ย้ายมาอยู่พี่ได้มาพี่แล้วเหรอ
แบกแต่เช้าพุ่นแหละอันนี้ก็
แบกมาเนาะ
สิเอามาออกมาเบิดบ่
บ่ทันมาชุมนาไว้ให้ซะก่อน
เอาแต่ตัวอันว่าไอ้ตัวอันตัวลุ่มมันบ่
เอาตัวสั้นตัวนี้เห็นเด้
ตัวที่อันว่าเป็นเชียร์หมองเจ้าให้กินนะ
โดยมองอันมันมีผักหนึ่งอยู่ตารางเด้สั้น
โดยมองอันว่าหมองเจ้านั่งดิดนะ
อ๋อ
อยู่ใน
มั่งพอได้มาอยู่ก่อนเนาะ
บนแม่นอนมื้อนั้นนี่
โดย
บัดนี้ก็สิมาเฮ็ด
มันแห้งเลยจุดนี่
แบบเก่าหั่นแหละแล้วก็เอาเตียงนอนเอา
เลยเลย
แล้วก็ทางนี้ก็เฮ็ดห้างเอานะ
เตียงก็ยังแดดอยู่เนาะนั่งเตียงกะ
ดู เมื่อคุณบ่ มันก็อยู่หั่นแหละ
เนี่ยอยู่ เงินว่าอยากเฮ็ดเวียกอยู่พี่
เรากินข้าวเราเห็นแล้วก็มาแหละ
แม่น
ยังในเครื่องมือ
เลย
โอ้ขอดแต่มันที่โกนก็เก่าได้นี่ ทำไถนาเถอะทำไถตั้งบ้านตั้งอย่างก็ต้องได้เอาออกกระแทเนาะ
แม่น
ไปให้ไถนา
ปรับ
เบิดอะบ่ไม้เจ้าขนมานี่
เบิดแล้วยังแต่
เสียจังไดนี่คือไม้มันดอกบ่แล้วนี่
เฮ็ดไปตามไม้นะ
เฮ้ยไปถามไม้ เดี๋ยวไปขอไม้บิ๊กในอย่างในชื่อน้ำเพิ่นนี่เพิ่นบ่ขายบ่แม่
ว่าแล้ว
นี่
เจ้าเขาบ่ได้อยู่เขาอยู่ในบ้าน
อ๋อ
เขาบ่ขาย
บ่แบบไม้แบบสิดีกว่าเฮาสิเอาตัวนี้แล้วมันห่าวบ่ได้ เดี๋ยวมันก็หักได้หน่อย
อย่างน้อยก็ได้สี่เสากันได้ใกล้แล้ว
ห้องนี่นะ
ของเราบ่
คือเขาไม่ห้องตามทาง
นี่ แบบนี้จักสี่เสา
อย่ามันบ่ให้เฮาติ
ซื้อว่าราขายแพงบ่
ก็ว่าขอเฮาก็บ่นั่นดอกเขาขอซื้อแล้วมันนี่แหละ
แม่น10 20 พันหรือว่า30 40เนาะ ก็เว้ากัน
พอได้มาเฮ็ดเสา
แม่นตังซื้อตังคอนะนี่ตัวนี้ มันถึงตัวซื่อๆนี่ หาลำนี่เนาะตัวนี้ แล้วก็อันตัวปลายมันก็เฮาก็มาตอกสังกะสีอันนี้มันสิใช้ได้บ่นี่มันหาวบ่ได้แบบนี้
แม่น
มันสิเป็นฟืนบ่ได้นี่
บ่เอาดอกซุ่มนี่มันกระเทินก็เอามาไว้ตัก ไปแช่น้ำหัวน้ำห้าวกระเทินแล้วก็เอาใส่กัน
เจ้าบ่แบกด้วยอ่ะนี่
แม่นและแบกตัวนั้นมันแบกซุ่มนี้แม่แบก แบกน้ำกันนั่นแหละ มันก็แบก
เราก็แข็งแห้งเนาะ แบก ได้แล้วว่ะ
เฮ็ดไปแน่เนาะ
เฮ็ดไปแล้วบ่มีผู้เฮ็ดสิท่าแต่เอื้อยก็บ่ได้มันก็สิคิดนะ
เลยกระเถ่าเลยเนาะ
เออมันบ่เห็นหูตาก็เป็นไข้แล้วก็เห็นบ่เห็นหูเห็น มันเป็นเงาๆจะคือเฮาอยู่ในเกาะในตะในอันควันไฟอะนะมันเป็นมืดๆเงาๆแต่ขีดมันเป็นไข่เขาอายุเฮาก็50ปลาย
แม่นะไอ้แม่ก็ยังคือการไอ้แม่ก็บางทีแบบความดันขึ้นนี่บ่เห็นเลยเรา ทานน้ำตาลจะมีทานน้ำตาลพร้อมบ่
บ่มี
แบบมันเบาหวานนี่
บ่มีไปตรวจแล้วตรวจเลือดมื้อนั้นก็ไปตรวจเลือดแล้วก็มากับเขาน้ำเกลือก็ว่ามันเป็นน้ำไข่
น้อยถ้ามีธาตุน้ำตาลเกี่ยวกับเบาหวานนี่ถ้ามันขึ้นนี่แทบจะบ่เห็นหุ่งเลยได้ของแม่ในเฮือนนี่
ตัวนั้นบ่มี
ดีแล้วบ่มีอย่าให้มันมีเถาะนั่นนะ
แม่น
ถ้ามีนี่ยากตอนนั้นเข้ามานี่ มีแต่ คลำของกินของหวานนี่กินบ่ได้เลยถ้าแม่นี่
ตรวจแล้วบ่มีเป็นจังบุญบ่มี
เนาะ เอ้ยเอ้ยเด้ย
<laughs>
ยังยินอยู่บ่
ถ้ากินข้าว แบกไม้แต่เช้ากับเอื้อย
แล้วก็เมื่อยแล้วเราก็
เมื่อไรสิแบกกับบ่บอกเนาะ
แม่น
เมื่อไรทีมงานมา
อันนี้เฮ็ดกลางคืนบ่ติ
เฮ็ดกลางคืนเตียงกันมากลางคืน
บ่อนเตียงเนี่ยจ้างเขา
เท่าไรจ้างเขาจะออกมา
อันนี้40
เออ
มันหนักแน่น เขาสองคนเขาแบก
40คนละ20,000
เงินใส่เขา20 30ก็สิเป็นให้มันนัก
แม่นแล้ว
ซื้อยังก็บ่ได้เงิน40 50ก็อีตุนเขาเลยก็เอาให้เขาซะ
โอ้ย
อันผู้ที่อัน มางกงกมือนะเด้
ไผ
จะจอยสูงๆอะนะ
ผู้ใดบ่
มาแบกพื้นไห้เด้มือจ่ายเงินค่าที่
โอ้เฮาบ่ได้มามื้อน่ะ
มื้อนั้นบ่ได้มา
โดยมื้ออันเพิ่นซื้อที่อัน บ่ได้มาเฮ็ดต้องเท่าเห็นคลิปว่าอ้อหัวเพิ่นไปซื้อที่มื้อนี้บ่วะ เฮาเข้าบ้านแล้วมื้อเพิ่นซื้อที่น่ะ เอาไว้ มื้อซื้อที่เฮาคาเวียกแน่เนาะ
แม่น
แล้วก็บ่ได้มานำ ซื้อที่เรียบร้อยใบซื้อขายเนาะ บทบันทึกอย่างกัน52,000บ่ บ่ได้ดุดเลยเนาะ
วันนี้รุดนะ
แต่ก็ ทั้งพ่อแม่พี่น้องบางคนเพิ่นก็ว่าถูกบางคนเพิ่นก็ว่าแพง
บ่แพงดอกสามีหาจนเมื่อยแล้วก็บ่มีบ่อนใดได้
แม่น
ได้ คือใช้เงินคู่มือนี่ บ่ แม่คิดว่าบ่แพงได้นี่ บ่แพงได้
สองไห้นาเนาะ
เออ บัดนี้คันสิว่า อยู่หน้าแท้ก็บ่แม่น อยู่ในบ้านแท้ก็บ่แม่นคนมันมักอยู่ซำนี้แหละคู่มือ
แม่น
บัดนี้จักหน่อยมันสิลามออกมาอีกคันเด้ในหันเขาก็จะขายคือกันฮะ
อ๋อ คนนี้ค่าเท่าไหร่แต่ละ
จ้ะ อันนี้เขาจัดว่าในหันเขาติดป้ายอยู่นี่
สวยขยายมาที่ <coughs> มาอยู่ติดกับทางลายกับขี้พุ่นเนาะ
บัดนี้ก็วัดก็บ่ได้ไกลอยู่หันเด้วัด
เพิ่นมีงานบ่เพิ่นคือเฮ็ดนั้นเออเพิ่นจัดไปแล้วบ่
มื้อนี้นะ
เพิ่นเฮ็ดเกตทุ่งเฮ็ดหยังหอยอยู่ในวัดเพิ่นสิมีงานบุญบ่
ยังว่าเด้อยังบ่ได้เข้าไป มื้อนี้ยังบ่ได้เข้าไป
โอ้ย มันยับเข้ามาห่มอีกเนาะเตียงนี่แดดได้นี่ ยับเข้ามา
จังนั้นมันสิห่มแล้วนี่มันสิมาพี่แล้วแต่มัน
มาพี่
เนาะ
สิมาพี่บ่
จังนั้นมันก็สิห่มแล้ว
เลิง เลิงงึบแวงนะเนาะ นี่เอาไม้ทำไมมากินได้นี่เอาไปกวดเลย <coughs> อ่ะกินข้าว
กินข้าวจังมาดอก
ยังบ่เห็นเฮามาได้นี่ แม่นะสังกะสีก็เข้าขี้เมี่ยงเบิดเลยเนาะ เจ้าซื้อเองบ่หรือว่าเอาของเก่าของเก่าเพิ่น
โอ้ยซื้อเขา
ซื้อเอา
ซื้อเขาดิตู้นึง
แม่นนะเฮามีที่ของเฮาเอง
อันนั้นเขาแถมอันนั้น
ง่ายมา
อันนี้ ตัวซื้อสิ50แผ่นน่ะ
แล้วสังกะสีนะบ่
แผ่น50แผ่นน่ะซื้อ1,600,000
ซื้อแต่ลนนะบ่
ซื้อ3-4 ปี 4 ปีนี่เลยเด้
โอ้4 ปี50แผ่น
อืม
มันก็
1,600,000
ก็คุ้มค่าได้เนาะ
เนาะ
แต่ละหลายปี
สังกะสีมันก็เขาตอกเทื่อเดียวอะดิ
อืม
5 ปีนี่ 4 ปีกว่า 5 ปีที่ 5
ซื้อได้มาเฮ็ดอยู่นี่เลยบ่ หรือว่าเฮ็ดหม่องใหม่ เฮ็ดหม่องอื่นก่อนยังมาเฮ็ดอยู่นี่ ตะกี้อยู่ไส
บ่ได้ตอก มีแต่ตัวนั้นแหละตอก อันตัวอยู่ในคาเถียงหั้นตอก ช่วงนี้
ว่าตอนแม่ซื้อสังกะสีใหม่น่ะ แม่มาเฮ็ดอยู่นี่เลยบ่ หรือว่าเฮ็ดอยู่หม่องใหม่
เฮ็ดอยู่พุ้น
อยู่ในบ้านพุ้น
บ่ เฮ็ดอยู่นะ บ่อนอันเลยไปหั้นหน่อยหนึ่ง เลยน้ำสร้างไปนี่
อยู่หั้น 2 ปี
โอ้ย
ไป
ย้ายขึ้นมานี่
โดย หากแต่ว่าสังกะสีซุมนี้บ่ทันได้มุง มันก็สังกะสีเก่าหั้นแหละ มันก็บ่ได้เก่าเท่าใด สังกะสีรุ่นตะกี้หั้นนะ
มันหนาเลยเนาะตัวนั้นเนาะ
แบบเดียวกับในเฮือนเฒ่าแม่
แม่นแม่น
เฮือนเฒ่าแม่ก็นา เอารถออกมานี่ เราสิไปมุงเถียงนา
เอาอัน
เหยียบนี่
โตไม้ซุมื้อนี้ยังสูบบ่ได้
อันนี้ตัวใหม่
ตัวเก่านะ เออ
ตัวใหม่ได้เหลือมิบๆ
แม่น สิขาดไปแหละ แต่ตัวเก่านี่ยัง
สิขาดเบิด
ตัวเก่านี่หนาตึกปึกอยู่น่ะ
อันนี้อีกจัก 5 ปีก็อยู่เฉยนะ
แม่น รุ่นตะกี้นี่ป้า
สิเริ่มปลุกมื้อใดนี่แม่
ว่าปลุกมื้อนี้แหละ เฮ็ดฮ้านซุมื้อเปิดนี่
เดี๋ยวจะเอายังมุงสังกะสีตัวนี้
สังกะสีตัวนี้นะ
ไผสิเฮ็ดเจ้านะ
เฮ็ดเอง
โอ้ เก่งแท้
เฮ็ดเองเบิด อันนั้นก็เฮ็ดเองเบิด
เจ้าเฮ็ดเองบ่นั่นก็
เฮ็ดเองเบิดได้น่ะ บักอันนี้มันน่ะก็มานี่ได้ เฮ็ดเองเบิด
หลังคาเจ้าก็ขึ้นด้วยบ่
ขึ้นเองหั่นแหละ
บ่ย้านตกบ่
เขาเฮ็ดก่อน เขาถ่าย เขามาถ่ายก่อน กับแม่ถ่ายเอาเองก็
เออ
ตอนขึ้นหลังคาก็มี ตอนอันนั้นก็มี มีเบิดครบได้ แม่เฮ็ดเองได้น่ะ มันหากะมาบางเดือน 3 วันที่เท่าใดบุมานี่
ไอ้ห่านนี่ได้
เออ มันบ่แม่นอยู่ในนี่ใด มันหากะมาได้น่ะ
โอ้ ตะกี้เห็นได้อยู่ไทยแม่นบ่
ตะกี้อยู่ไทย
เดี๋ยวเรามา หาสิมาอยู่นำเจ้านี่
หากะมา มันบ่สบายแฮงเลย มันมาดิเขา
ให้มา
มาแล้วก็มา
เพิ่นสิไปไสซั่น
หาแต่มานี่ได้
ตึกป่าบ่
พอ 2 เดือนก็ได้มันมานี่
แสดงว่ามาบ่ได้โดนปานใด มาบ่โดนปานใด ทีมงานเฮาเข้ามาพ้อแม่นบ่
โดยมามื้อนั้น มาฮอดได้จักมื้อ จักวันที่เท่าใดแหละ พอดีฝนก็ตก พอดีมันลื้อไปเลย แล้วก็พอดีมาถ่ายเลย บัดนี้ก็เริ่มถ่ายมาเลย มาเลยตลอดเลย
โดย
แม่เฮ็ดเอาเองเบิดอันนั้น ตัดไม้ตัดไหลเฮ็ดเอาเอง
คนสู้ชีวิตเด้อเนาะ
แม่น
เฮ็ดเอาเองเบิดแล้วน้องฮักก็มา
แท้แม่นก็คิดอย่างหนึ่งก็ดีอย่างหนึ่ง อยากย้ายมาอยู่พี้ เพราะว่าอยู่พุ้นนั่นน้ำก็อึด ก็เอาน้ำสร้างมาใช้ วันนี้เฮาย้ายมาอยู่พี้ น้ำก๊อกก็มีหยวมใช้
ก็เพิ่นนั่นแหละบอก
ก็อีกหนึ่งก็เป็นที่เฮาแหละเนาะ
เพิ่นว่า
แม่น
เพราะว่าเขาสิขึ้นไปซ่อมเอาหลังคาก็บ่แล้วคือเก่า มาปลุกปลูกอยู่พี้โลด เพิ่นว่า เพิ่นบอกแล้วก็จึงได้มา
เพิ่นมาแต่ตึกป่าใช่ซั่นน่ะ
ห้องนี่
โอ้
ห้องขึ้นฝนตกเด้
น้ำหลายบ่
ยังว่าอันนี้แหละ ผู้น้ำมันไหล
หลายอยู่บ่ ปลามาขายนะ คนรู้จักบ่แม่จักกันอยู่บ่
เด้อยู่ในหัน อันนี้คือมาไวแท้มานอยู่บ่
โอ้ยมันได้เต็มของก็มาแน่ได้เต็มของแล้วก็มาได้แล้ว
มานเติบแล้วคำได้เต็มของเลยเนาะ
นักโยนโยนเนาะของตัวนั้น โอ้ยนางก็ได้
บ่มีบ่แม่บ่ได้บ่
มันมีแต่น้ำมันบ่มีปลาอยู่
อ้า
เพราะว่าฝนหาสิตกเมื่อคืนนี่เนาะ
ว มีแต่น้ำบ่มีปลา
ไปตู้โลดเนาะ
บ่ได้เลย
มันได้ออกลูกซ้ำมันออกลูก
แม่นควาย
ปลา
ไปบ่ลูกบ่ได้เลยบ่แม่
น่ะได้บ่10โต
โอ้ย
โอ้
จะจังไดกินอันนี้บ่สิบ่กับบ่
จักแล้วจักเสียได้กิน กินมันตายแห้งค่าของเลยแหละ
<laughs>
ก็มันบ่คือแล้วก็ปิ้งกระดาษฝากลูกฝากหลาน
แม่
เออ
พอได้อัน
หลายปีเนาะ
พอได้ไปเลาะก็มีแห้งนะ
โอ้ยตายว่ะ
แนวมันเนี่ยนี่
ผู้เฒ่าแบบเดียวกับบ้านเฮาบ้านเฮา
อยากไปเนาะ
นี่
อยากไป
อยากไปคือว่าคือเฮาตะกี้กะฝนตกแบบนี้นี่ตื่นมาเนี่ยบ่ได้อยู่ละล่าแล้วไปหาหน่อไม้เนาะลูกนี้ อยู่บ้านโคก
<laughs>
ทางเออนี่คือชิวอยู่เลยเนาะ
สิฮู้ฮู้อยู่ดอกอ๋อเมืองภูมิพุ่นบ่ไอ้
โอ้ไกลกันหลายเนาะ
แม่น
เมืองภูมินี่
เมืองภูมิทัดโพนพุ่นบ่โอ้
บ่ได้ใกล้กันพอดีได้เออนี่
บ่แต่เพิ่นก็มาอยู่พี่ก็โดนได้เบิ่งนี่
แม่นไปอยู่เมืองภูมิเราอะสองเข่าทำเอ้ยกับน้องเนาะย่างตามดังกัน
<laughs>
อ่ะไอ้อาจได้ยังบ่กินข้าวบ่แล้วเรายังบูฮู้ได้ว่าเฮามานี่
บ่ฮู้แล้วคันฮู้แล้วก็พามายันกินข้าวก็บ่แล้ว
แม่นแล้วยังบ่เห็นเลย
เราเมื่อยเด้คนสัง
เมื่อย
บ่จะบ่สังกะสีเจ้านะบ่เท่านี้บ่จะเอามา
ยังอยู่ในตารางอันนี้เนี่ยเสียแผ่นมันชั่วสั่น
โอ้ชัวสั่น
มันหนาเด้เนาะตัวนี้เนาะ
นะ
นี่รุ่นเก่านี่มันสิหนากว่ารุ่นซุมื้อนี้หลาย
เจ้าว่าฟังแล้วนี่นะ
เจ้าเพิ่นเฮ็ด
โอ้พระเจ้าเพิ่นฟังเองบ่ถ้ามีเงินนั่นชื่อนั่นน่ะเสาปูนนะ
เสา
เสา
เสาปูน เสาลักเขต
เสาละเขตแม่นแม่น
แม่น
เจ้าสนุนน้อย
โดย
แม่น
เอามาฟังแล้วมันทีไผใหญ่เอาบ่ได้ตัวน่ะ
ๆมันมาตรฐานเลยกับผู้เจ้าเพิ่นแลเห็น
แต่ว่านี่ก็โอเคอยู่ถ้าว่ามีเงินก็ซื้อรักบุญดินก็ได้ มาเป็นแดนมันก็บ่นั่นเนาะ
ไม่
เศร้าเมื่อยแล้วบ่ต้องมีสองเท่านะ
นั่งเลยเหรอติ
จับปลาก็บ่ได้เอ
ป้าผุนนั่งบักไก่หนึงแล้วก็
สินั่งอยู่นี่ก็บ่เนาะบ่ได้เว้านำกัน
แม่นสิเช้าเมื่อยอยู่นี่ก็บ่เช้า
เลย เฮ้ย อะไรว่าทั้งมีแต่มือใหม่จะเข้ามาเยี่ยมใหม่เนาะ
มื้อใหม่จังเข้ามาเยี่ยมเราเพราะว่าให้เราพักผ่อนแน่มื้อนี้
พอดีเฮากะสิได้ไป เมื่อบ้าน พอดีสิชื่อเครื่องไป ถวายอยู่วัดบ้านเฮาแน่พ่อพี่น้องเอ้ยสิเผาเมื่อแน่ แล้วก็สิลงไปทางสวรรค์แน่ มือจักมือสิข่าวว่าเบิ่งตูบงามเด้อ
โอ้ย
<laughs> เออมาวันนี้ก็บ่ได้ซื้อหยังมาฝากเลยวันนี้ ไอ้อาจก็กินข้าวนอนพักผ่อนน่ะบ่จักสมอยเลย
บ่นอนดอกบ่เห็น
เมื่อยนะ
บ่เห็นนอนเว้นบ่
คำ
บ่แบบว่ามันกระตุบแล้วน่ะมันตึบเลยเนาะมัน
บ่นอน
แม่
เพิ่นขังเบิดเลยแล้วอาจสิบ่เห็นบ่ได้จัง
บ่ได้ บ่เห็นบัดนี้
ห้องมันน่ะปองมันเปิดมันก็บ่เปิด
แต่เราก็สิเป็นคนแบบบ่นั่นปานใดอะ
แม่น
ถ้าว่าเรา บ่เป็นแบบซั่นเฮาสิเห็นว่าขยันอยู่เนาะ
แม่น
เรา
ทั้งสิเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานขยันอยู่ดอกแล้วก็
นั่นแหละเบิ่งกันและอยู่สองไอ้น้องบัดนี้
บ่อยู่ดอก
หึ ไอ้อ่านนะ ว่าบ่อยู่บ่
บ่อยู่สิไปทำงานได้ยินเรา
เอ้า ทำได้บ่สัตว์แม่มือเราสั่นนะ
ได้ ได้
ทำงานอยู่ไส
เฒ่าแก่เก่า
ถ้าแกเก่าแล้วสิเอา
เฒ่าแก่เก่าว่าหลังสงกรานต์ไป ถ้ารอขึ้นสู้ขึ้นมาทาน นักเรียนเขาเจ้าปิดเทอมเลย
เอาเราเฮ็ดเวียกหยังอยู่พุ่นคือว่าเราสิไปเฮ็ดได้มึงละสั่นแบบนี้
อันนั้นเฒ่าแก่เก่าอยู่หลายปีแหละเขารับมันได้
เฮ็ด
อืม
แบบว่า
เวียกหยังเราเฮ็ดนะแม่
เหตุเกี่ยวกับพวกอันนั้นนะไปเจอพวก
เฟอร์นิเจอร์
เฟอร์นิเจอร์
เกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์เฮ็ดเรือนเฮ็ดชานนี่บ่
จังว่าอันนี้นะ
เออเฟอร์นิเจอร์ก็สิมีแต่เพิ่นนี่แหละ
ก็คือว่าในไอ้เราหันขนาดเราเบรกไม่เบรกตกมาได้คือเพิ่นให้จับให้วายแบบนู่นนี่ได้เลยก็เพิ่นก็เอาพอเป็นคนเก่า
วันนี้ ก็ถามมันอยู่
แม่น
ถามมันว่าเฮ็ดซ่าปานนี้เขาคือเอาบ่หำถาม
อืม
เขาเอาเด้อเอื้อยอันมันว่าเขาบ่ได้ติคอยมันว่าไปว่างานเขาบ่จัดบ่เร่งก็เฮ็ดไปเรื่อยๆอันนี้มันว่า
เห็นแบบเราคนอยู่เก่าแก่นะเนาะคนอยู่
วันนี้ยังอยู่มาก็บ่แม่นแต่ว่า4-5 ปีดอกตามพังมันเว้า อยากอยู่มาแต่มันลงไปเฒ่าแก่ก็ปัดเพลงมันเด้
เบิ่งเราก็บ่สิบ่ได้แพ้บ่เปื้อนหมู่นะ
อืม
บ่มันอยู่ซื่อบ่ได้ปากมักปากมักเว้า
อืม
แล้วไปถ่ายเขาเจ้าเปิดเทอมแล้วเขา ไปแหละเขาโรงเรียนเปิดโรงเรียนแล้วเขาไปแหละเฒ่าแก่สิโทรมันลงไปคือเก่า
แต่สิยอมไผซะบัดเรา
ว่าเดิน ก็อยู่แต่เก่าก็อยู่นั่นแหละ
อยู่ผู้เดียวแน่เนาะ
มันก็ไปหาเงินหาคำไป
ถ้าเราสิลงก็ให้เราลงถ้าว่าเราอยู่บ่ได้ก็ให้เรากลับมาสิเนาะ
บอกมันนั่นแหละบอกมันคันว่านั่นก็
เดี๋ยวไอ้อาเราสิลงบ่บัดนี้เรา
ตามได้ยินมันเว้าแล้วนั่นน่ะพังเบิ่งมันบัดนี้ เว้าใช่มันว่าคันไปบ่ได้แล้วก็บ่ต้องไปหำว่าบ่ว่าข้อยบ่อยู่ได้ว่าคันเขาโทรมื้อใดแล้วแม่นข้อยก็ไปมันว่า
แม่น
อ๋อเรามีบัตรสปอร์ตบ่
มี
โอ้ ฮะก็พังเบิ่งแม่
พังเบิ่งอ้ายอาจสิได้ไปไทยจริงบ่
ถ้าว่า เราเนาะ เราสิไปไทยจริงบ่หรือว่าบ่ได้ไป
อย่ามันเลย
แต่ว่า
มันก็ห้ามบ่ได้ อีกอย่างมา
แม่น
เอื้อยก็บ่มีหยัง เอื้อยก็หาเช้ากินค่ำ ขายหั้นขายนี่ จอกๆแจ๊กๆซื่อๆ แล้วบัดนี้คันมันพอไปก็เรื่องของมัน มันก็ต่างคนต่างใหญ่ สิห้ามใจกันบ่ได้เนาะ การหากินหาอยากบ่ได้ คันมันก็ต้องขึ้นมา เพราะว่ามันก็ไปแต่น้อยพุ้นเด้ มันก็ฮู้ว่าอันใดเป็นอันใดอยู่ เฮาก็สิห้ามน้องก็บ่เป็น
โดย
นะ
แม่นแท้ แม่นความเจ้านะ ถ้าว่าเรา
มันอยู่บ่ได้ มันก็สิขึ้นมา มันก็สิอยู่
แต่ที่ผ่านมาเราอยู่บ่ได้ เรายังมาเนาะ
มันก็สิอยู่ไปซะ
โดย
ก็ต้องมาแล้ว คนเฒ่าแก่ว่าบ่รับเด้อ เฮ็ดงงเฮ็ดงานเทื่อไปจักเดือนสองเดือนเทื่อพอได้เงินใช้ มันก็สิขึ้นมา มันอยู่บ่ได้ เขาก็บ่ได้ถิ่มง่ายๆ แล้วคนมันอยู่นำเขามาเท่าใดปีเท่าใดอันนี้แหละ
อ๋อ แล้วเจ้าสิอันให้เราลงบ่บัดนี้
บ่แล้ว ก็บ่ได้ให้ลง ก็แล้วแต่ใจมัน บ่ได้บอกมันยังว่าอยู่
โดย
บ่ได้ห้ามแล้ว จะไปเด้อ จะไปเด้อ มันก็อยากไป ทุกคนมันกินได้อยู่ มันก็ต้องไป
โดย เราก็มือสั่นเนาะ แข้งขาเราก็แข็งแฮงอยู่
โดย แบบ สั่นมันก็เฮ็ดได้อยู่ มันหักซ่า มันว่าซ่า เขาก็บ่ติ บ่หำบ่ติ มันว่า ตามได้ยินมันเว้า หักเบิ่งก่อน สถานการณ์น้องมันสิไปกับเรื่องของมัน หักได้ยิน ตามได้ยินมันเว้า แต่มันมาใหม่พุ้นล่ะ
โดย
บ่แม่นตอนนี้ดอก
พังเบิ่งเนาะ
โดย
เราอยู่ เราไปได้ก็ไป ไปบ่ได้ก็อยู่นำเอื้อยคือเก่าหั้นแหละ
แล้วบอกว่า คันว่าน้องอยากไปแท้ก็ไปลองเบิ่ง
โดย
บัดนี้คันว่าเขาเอาก็ไป คันเขาบ่เอานี่จะไปได้
แม่น
ไปย่านมันตกหล่นเลย แฮงสิขึ้นมายาว เงินเอาคำมาแต่ไส เฮาแฮงบ่มี บอกน้อง
แม่นนั่นแหละ
มันก็ซึ้งอยู่แล้วล่ะ มันก็สิบ่ไปดอก คันเขาบ่โทรเอาก็สิบ่ไปดอก ไปก็
โอ้ ตอนนี้หันให้อ่านนี่มีแต่รอถ้าทางเฒ่าแก่โทรมา ถ้าเฒ่าแก่โทรมาเราสิไป ถ้าบ่โทรมาเราบ่ไป
ก็ว่าแนวนั้นแหละ
โอ้
ตามได้ยินมันเว้าอะ คือมิดจีหลีอยู่
โดย โดย ไปซั่นเนาะ มีแต่ฟังเบิ่ง วันนี้ทางลูกมาก็บ่ได้ซื้อหยังมาฝาก แต่แม่นแบบซื้อนะ แนวแซ่บๆมาช่วยอ้ายกินแน่ ลูกกะบ่ได้ซื้อหยังมา เพราะว่าทางฮ้านเพิ่นกับฮ้านขายกับข้าวก็บ่ได้ขายมื้อนี้ จะเอาเงินไว้ให้แม่ เงินของลูกเองแหละ ไปซื้อช่วยอ้ายกินแน่เด้อ
โอ้ย โดย เงินมาก็มีแต่เอาให้มันดอก บ่ได้เอา
ได้สู้กันกินนั่นแหละ
ขอบคุณขอบใจหลายๆ ให้เงิน
โดย
ซื้อกินใช้ยา ขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อ ให้แม่เงินและของทองไหลมาเด้อเด้อ พวกแต่สิ่ง
สาธุ
ช่วยสู้ก็ได้ มาของกินของอยากบ่มี ของกินก็มีเงินมาหยอดใส่มือใส่หยังให้พอได้ซื้อกิน
พอได้แก้ไข พอได้ซื้อเกลือแป้งนัวแหละ บ่มีเกลือแป้งนัวให้กินก็บ่แซ่บเนาะ
แม่น
บ่ได้ เพราะว่า เก่าซื้ออาหารสุกมาหรือว่ามามื้อนี้เพิ่นบ่ขายมื้อนี้เลยให้เจ้าซื้อหยังมาสู่เรากินก็แล้วแต่เนาะ
โดย
ที่เรามักนั่นแหละ
อันนั้นเบาอันเชียงน้อยก็มามันก็ซื้อของกินมาผ่าเพิ่นมาแล้วก็เชียงน้อย
อืม
ก็หาเอาเมื่อหึงตื่นแล้วก็ชี้ชูชี้กันนั่นแหละมา อันนี้เอาไว้ให้มันนั่นแหละ
ทำกันนั่นแหละแม่เอ้ย
แม่นใช่จ้าน้ำกัน
เอาไว้ให้มันแล้วก็บัดตั้งเทื่อบ่มีก็จะสิเอาบ่ตั้งเทื่อบ่มีก็บ่ได้เอาเทื่ออันบ่มีแล้วก็ใช้จ่ายอันนั้นนี่เทื่อปั๊บมันบ่เข้ามาไว้ของกินลังเทื่อมันยื่นให้ก็บ่เฮาพอใช้ก็บ่ได้เอาลำน้องปะให้มัน
แหละนำกันนั่นแหละเอ้ยน้องอยู่นำกันเนาะ
เนาะ
บ่ได้ว่า
ไปสันเฮาสิได้กลับป้าก่อนเด้อจักมื้อสิเข้ามาหาใหม่
โอ้ย
โดย
เนาะ
โดยบอกให้อ่านหน่อยเด้อวันนี้เฮากับพาไปเวียกแน่
เนาะ
เมื่อเวียกต่อกันยังเหลือ2-3หม่อง
แม่น
ป้าสันบาทนึงเดี๋ยวสิมาเบิ่งตูบงาม
<laughs>
แล้วสิใหญ่ลาตูบเป็นส่วนตัวน้อยๆน่ะเนาะมาเราบ่ได้ใหญ่ออกมาเบิดออกมาพอได้แก้ไขอยู่นี่ก่อนแล้วว่าแต่ก็จังว่ากันให้พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าพ่อแม่พี่น้องอยากสดซอยเรื่องเกี่ยวกับเพื่อนกับซานของไอ้อาจเนาะสามารถติดต่อมาทางสบุญบ้านนาได้หรือว่าทางทีมงานของเฮาให้พี่น้องเอ้ยแล้วแต่ทางพ่อและแม่หรือว่าป้าและลุงเนาะเอื้อยและอ้ายเพิ่นสะดวกทางช่องทางใดเด้อเนาะก็ยินดีต้อนรับเนาะโดยคลิปนี้กับทางเฮาก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเบิดสุสุคนที่เข้ามารับชมคลิปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตั้งแต่ต้นจนจบเนาะคลิปนี้ทางเฮาก็จะได้ขอลาพี่และน้องไปก่อนสบายดีเด้อ